Live in Japan ตอนเกาะกระต่ายอันน่าสะพรึง
วันนี้จะไปเกาะกระต่ายครับโอคุชิมะ ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ตอนนี้ประมาณตีห้ากว่า แต่ท้องฟ้าสว่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังง่วงเลยเพื่อกระต่ายเนี่ยต้องเช้าขนาดนี้เชียว
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Live in Japan รายการที่ไม่ได้พาเที่ยวแต่ชวนให้คุณหลงทางไปด้วยกันในซีซั่นที่สองนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง และการเดินทางครั้งใหม่ครั้งนี้ย่อมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ ว่าเราจะพาทุกคนหลงทางไปด้วยกันกับสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆ หรือที่เรียกได้ว่าเป็น Amazing Japan ซึ่งจะเป็นที่ไหนบ้างนั้น จะมีความแปลกแค่ไหนก็ต้องลองติดตามชมกันนะครับ สำหรับตอนแรกนี้ผมจะพาทุกคนไปติดเกาะกันครับ แต่ว่าเกาะนี้ย่อมไม่ใช่เกาะธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกาะนี้นั้นมีความ Amazing และก็ได้รับฉายาว่าอุซางิชิมะ หรือแปลเป็นไทยว่าเกาะกระต่ายนั่นเองครับ เกาะนี้มีชื่อว่าเกาะโอคุโนะหรือว่า Okunoshima นะครับ เป็นเกาะที่อยู่ในเมืองนาเคฮาระที่จังหวัด Hiroshima สำหรับวิธีการเดินทางนะครับ ผมเริ่มต้นการเดินทางที่โอซาก้า แล้วก็ได้ใช้บัตรคันไซพาส Y นะครับ นั่งรถไฟชินคังเซ็นไปลงที่โอคายาม่า หลังจากที่เดินเล่นอยู่ในโอคายาม่าสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ต่อรถไฟสายท้องถิ่นนะครับ ไปลงที่มิฮาระ จากที่มิฮาระนะครับ ผมนั่งรถไฟหวานเย็น คุเรไลน์นะครับ มาลงที่สถานีทาดาโนอุมิ และจากที่สถานีทาดาโนอุมิยังไม่จบครับ เราต้องเดินออกจากสถานี เดินอ้อมไปยังท่าเรือเฟอร์รี่ เพื่อใช้เรือเฟอร์รี่ข้ามไปยังเกาะ Okunoshima เป็นการเดินทางที่ยาวไกลน่าดูนะครับ
ก็ รถชินคังเซ็นครับ ตื่นมาตีสี่ครึ่ง ขอหลับหน่อยแล้วกันนะ เจอกันที่โอคายาม่าก่อนที่จะไปเกาะกระต่ายนะ
ろくがつの雨上がり、よく晴れた日のこと中、あなたはどこからか迷い込んだ。ふわふわの綿毛のよ。
หลังจากกินข้าวไม่ใช่สิกินขนมปังเสร็จนะฮะ ก็ขึ้นมารอรถไฟสายอินดี้ ที่จะมาแค่ชั่วโมงละคัน มาในเวลา เก้าโมงสี่สิบสอง สรุปว่ายังมีอยู่ครับคันนั้น
なたは私と時を重ねたの。鋭い眼差し、喧嘩だってよくしてた。泥だらけ、傷だらけ、いつだって最後は勝って、だけど本当は知ってた。
ป้าโดนสั่งให้ย้ายรถนะฮะ รถมันแยกเกาะกัน ก็เลยต้องแบ่งกันสับสนวุ่นวายเล็กน้อย ไปโอคุชิมะต้องไปจอดนู่น กำลังรอที่จะไป โอคุชิมะ อันนี้ต้องรอสิบโมงครึ่งฮะ เรือจะมีประมาณชั่วโมงละสองลำ ก็ถือว่าเยอะนะ ก็ดูก็จะเป็น จุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจ คุณป้าที่นี่พูดภาษาอังกฤษพอได้นะฮะ พูดได้ดีด้วยแหละ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว เดี๋ยวเรือข้ามฟากมาแล้วก็ไปจับกระต่ายมาปิ้งกินกันนะฮะ เรือมาหนึ่งลำอ่ะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็ตามญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นข้ามเราก็ข้าม ญี่ปุ่นไม่ข้ามเราก็ยังไม่ข้าม ตามนั้น ดูเหมือนจะใช่นะฮะ ญี่ปุ่นเดินไปกังหมกเลย ดังนั้นเราก็ต้องไปมั่ง คนมารถมาได้ด้วย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราขอมามีสาระกันนิดหนึ่งนะครับ เกาะโอคุโนะเนี่ยแต่เดิมแล้วถูกใช้เป็นแลบทดลองอาวุธเคมีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ แล้วก็ถูกใช้มาจนกระทั่งช่วงสงครามรัสเซีย แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้อพยพผู้คนออกไปจากเกาะ แล้วก็คาดว่าได้เหลือกระต่ายที่ใช้เป็นสัตว์ในการทดลองเอาไว้ที่เกาะนะครับ
穏やかな街
และหลังจากนั้นกระต่ายเหล่านั้นก็ได้ขยายพันธุ์
た日々の
มากมายนะครับ จนกลายเป็นเจ้าของเกาะในที่สุดครับ
小さな命は片隅に生まれた。その足で地を蹴り、その耳に風を受けて、小さな命はたくましく動き出した。ここまで走っておいて、澄んだ瞳に似合う名前をつけてあげよう。
ก็มาถึงแล้วนะฮะ บล่ะ มีตัวเดียวไม่ใช่ มีเพียบเลย เอาเอา เอาเอาแก แกจะกินขาฉันแล้วเหรอฮะ อืม อืม
ろくがつの雨上がり、よく晴れた日こと中、あなたはどこからか迷い込んだ。
มากันใหญ่ ดูคุณพิธีกรเขาพยายามจะโปรยอาหารล่อกระต่ายนะฮะ แต่พอจะเริ่มรายการ กระต่ายเห็นอาหารคนอื่นมากกว่าก็เลยหนีไป คุณพิธีกรก็เลยเศร้าไป
あなたがいること、私がそこにいること。
เอ่อ แดดร้อนมากครับ ตอนนี้ยืมจักรยานมาแล้ว ปั่นไปไหนก็ยังไม่รู้ไหมวิวมันฟินนะฮะ ถึงแม้แดดจะร้อนไปหน่อย ไม่เป็นไรนะฮะ ลองไปสำรวจเกาะกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง คือไม่มีอาหารไง เออ คือไม่มีอาหารนะ บอแบไปเถอะ นะจ๊ะ ขอโทษ ไม่ได้เตรียมอาหารมา มันแพงอะอาหารแกอะคือรู้สึกผิดอะไม่ได้ให้ ไม่ได้เอาอาหารมาเลยรู้สึกผิด มันมาขอกันอะ ต้องกลับไปซื้อป่ะเนี่ย ปั่นมาไกลแล้วนะ คือบอกแบมันไม่มี เอาลุมกันใหญ่เลย เออ เออ เอา สวยละ เอา เฮ้ย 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 โดนกระต่ายไล่ตอน เออ ทำไมอาหารจะกัด เอามากันอีก เอา แกเล่นมาขวางจักรยานเลย อันตรพานนี่หว่า เฮ้ย ไม่มีขนม เอ้ย จะไปแล้ว ดูมันขวาง อ้าว มาจากไหนเพียบ อ้าว นี่เป็นการปั่นจักรยานที่ลำบากที่สุดในชีวิตนะฮะ ใครปั่นจักรยานวิบาก ลองมาปั่นไปกระต่ายวิ่งลอดซี่กงไป แล้วฉันก็ทำให้นายผิดหวัง แค่คุณจอดจักรยาน กระต่ายจะวิ่งเข้ามาลุมโทรมคุณทันที แต่ว่าไม่มีอ่ะ ฉันทำนายผิดหวังใช่ไหม เอากินใบไม้ ประชดกันเลย เออ <laughs> ขออีกเอา เออเอาขอ
すべては続いてく。当たり前だったのに突然街を出た。
อ่าน้ำเย็นมากเลยอะ น่าลงเล่น
あなたを残したまま寂しくて会いたくて、でももう帰れないと知った。探し
ใช่สดชื่นดี ผมก็เคยคิดนะว่าทะเลญี่ปุ่นไม่ค่อยสวย แม่ พอมาเห็นอย่างนี้แล้ว สวดยวดไปเลยลูกเพี้ย
แต่ทว่า สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวของเกาะนี้ กำลังจะถูกเปิดเผย
เปลี่ยนอารมณ์เร็วมากเลยเนี่ย เราอยู่ไม่ผิดที่นะฮะอยู่ที่เกาะโอคุชิมะเกาะกระต่าย ดูข้างหลังสิ ความสยองขวัญเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าเกาะนี้มันเป็นเกาะ เกาะที่นักทดลองวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ทิ้งการทดลองไปจนกลายเป็นเกาะร้างนะครับ ตึกข้างหลังนี้ เป็นไปได้ว่า อาจจะมีพลังงานหรือวิญญาณบางอย่าง ก็เป็นได้ ผีกระต่าย ไม่ต้องไปถึงเกาะร้างไอ้ ที่ นางาซากิก็ได้นะครับ ที่นี่ก็ หลอนพอๆกันอะ เออ สภาพสิ แต่มีกระต่าย เป็นกระต่ายกระต่ายผีสิง ก็เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมากๆแต่ความจริงตอนนี้กระต่ายเริ่มเป็นประเด็นรองไปแล้วนะฮะ มันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจและก็น่าติดตามมากกว่ากระต่าย กระต่ายพวกนี้มีที่มาจากไหน นั่นน่ะสิ เราจะปั่นไปต่อเพื่อพิสูจน์กันครับ ก็อยากจะไปต่อแต่ว่าหนทางข้างหน้า น่ากลัวพิลึก กลับดีกว่า ดูความใสของน้ำเป็นเขียวๆเลย นี่เป็นห้องทดลองเก่าที่ร้างแล้วนะครับ โอ้โหสภาพนี่มาเล่นหนังผีกันได้ที่นี่เลยนะฮะ ว่าแล้วมันต้องเป็นกระต่ายผีแน่ๆเกิดจากการทดลองที่ผิดพลาดของด็อกเตอร์ นากามูระทำให้กระต่ายขยายพันธุ์เองอย่างรวดเร็ว แล้วค่อยๆกัดกินสิ่งมีชีวิต ทุกสิ่งบนเกาะอะไรนี้ น่ามาจัดคอนเสิร์ตเนาะตรงเนี้ย น้ำใสๆ Okunoshima นะครับนอกจากที่จะเป็นรู้จักกันในนามของเกาะกระต่ายอย่างเดียวแล้วนะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้คลั่งไคล้หรือ crazy อะไรกระต่ายเลยเนี่ย ทำไมเราต้องหมุนไปหมุนมาด้วย ก็สมควรที่จะมานะฮะเพราะว่าวิวก็สวยงามแล้วก็ยังมีสถานที่มากมายให้ชมในเกาะนี้นะครับ แม้จะมายากไปนิดแต่ว่าถ้าได้มาแล้วรับรองว่าฟิน แดดร้อนไปหน่อย แต่ก็ดีกว่าฝนตกแล้วนะ
ก็จะเห็นนะครับว่าเกาะนี้นั้นไม่ได้มีแต่ความน่ารักของกระต่ายอย่างที่เราคิดกันนะครับ แต่ว่าเกาะนี้จะมีเรื่องราวอันน่าเศร้า ความน่าสะพรึงกลัว และเรื่องราวที่หลงเหลือจากสงครามแฝงอยู่ในทุกตารางนิ้วของเกาะนี้นะครับ เกาะนี้จึงสมเป็นเกาะที่อยู่ในจังหวัด Hiroshima ซึ่งเป็นเมืองที่อบอวลไปด้วยร่องรอยของความเศร้าจากสงครามจริงๆ และผมจึงขอยกให้เกาะโอคุโนะซึ่งมีทั้งความน่ารักของกระต่าย ความสวยงามของท้องทะเล แต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้าและความน่ากลัวนี้ เป็นหนึ่งใน Amazing Japan สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ครับ และรายการ Live in Japan ในตอนนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
この道の誰かが続くのこの道の終わりが見えないแค่ให้หัวใจของฉันนั้นนำทางไป。